งวดนี้
เป็นผ้าผ้ากับพ่อตายอยู่นี่นี่ ให้ผ้าอยู่นี่เลยเรียกขนุนนี่ที่รวนบ่ถือ
โอ้เว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้
ผู้ที่ดูนี่เทวดาซื้อก็บ่ถือเรียกอยู่บน
<laughs> เทวดาซื้อก็บ่ถือ บ่ถือ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เราจะมาตามแนวทางของพ่อสมปองนะครับผม พ่อบอกว่าถ้าเกิดงวดนี้ไม่ถูกนี่พ่อจะเลิกซื้อเลยนะครับผม <laughs> ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ FC ครับผม ครับต้องใช้วิจารณญาณดูนะฮะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อสมปองกันครับว่างวดนี้พ่อมีแนวทางเด็ดๆตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ้างนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
มีเขามีรถบ่เป็นหยังดอกว่า
มีเข้ามีหลุดครับพ่อ
14 15งวดผิดงวดหนึ่งจุดได้เรียกมาถือโยเรียกหลักมัน
ฮะ พ่อเพชรจังไดจับบ่ถือบ่มัน
แต่บ่ถือวันหนึ่งเรียกมาของเก่านี่เห็นบ่เนี่ย
มื้อนี้แก้มือ
อืม
แก้มือมา เมื่อขอแก้จักโบกดู
อืม
มันคือเก่งเถอะมันคือจะไปไกลใส่เรียกนี่
เออ
พ่อแก้มือเลยมื้อนี้คันแขวเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องป้องไปขอให้ถูกกันมันนี่ เก้า ไม่ใช่รวดบ้าน
อืม
แต่บ่ถือจักเสีย
โอ้ยตั้งแต่เบิกทรัพย์ฝันใน193ก็ซื้อสามตัวพุ่นน่ะ มันถ้าบ่ออกสองตัวเนาะ
ตัวไหนตัวแต่ว่าเลขนี่
จับตาม
วิ่งบน0กับ1นะ
ค่ะ
ครับผม
มันมี17มันมี07โอ้ มี07มี2ตัวนะ
ครับ
เขียนไว้ในพอมันได้
มันไล่เอาใบไม้มาถึงไหม
มันได้ เขียนทั้งข้าง
เอาใบไม้มา เอาใบไม้ทั้งปีนท้องก็ได้
เอาอันนั้นก็ได้ครับเอา
จับใส่เต็มสูตรแล้วเราก็
19
อันนั้นเอา
มี0มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7เพราะฉะนั้นเลขนี่ถ้าวันว่าเป็น17มันก็เป็น07 2ตัวนี่จะไปเสียหลายตัวกันนั้น
ล่างเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวล่างที่จับให้ ล่างมา ที่56เลขถ้าเลขล่างเดี๋ยวเขียนล่างก่อน เลขแต่มันเสียออกนี่มันจะมีตัววิ่งอยู่มี9มี2มี4เขาจะจับถือว่ามี4เด้อ
ครับ
ค่ะ
เลขอยู่นี่ถ้ามันเป็นเลขล่างมันสิไปออก96 26
พ่อกำลังคำนวณให้
ครับผม
86มันสิเป็นเลขล่างมาที่เลย
ค่ะ
อันนี้86ป่ะพ่อ
86
คือเลขอยู่ใต้นี่สี่ตัวมันเป็นล่างตัวนึง
โอ
มันจะเป็นดวงวัดแม่นวะเฮ็ด
้
ค่ะ
ไว้ถือว่า
ครับ
เลขที่บน
เลขวิ่งเนี่ยพ่อ
เลขที่วิ่งนี่เลขมันมา เลขมา249นี่เพราะเลขขึ้นมันมาล่างตัวนึงอยู่แล้ว อยู่ทั้งเครื่องนี่ งวดที่ก็มันออก96นะ
ครับ
6 7 8 9 0ออก 19
ครับ
อืม
เขาจับผิด
ผม อืมพ่อ
ค่ะ
เนาะ
จับผิด
พ่อจะพี่
จับผิดนี่จับผิด
งวดนี้ผิดไหมเนี่ยพ่อ
งวดนี้ห้ามไปเด็ดขาด ถ้าเลขว่า0กับ1นี่โอ้ย
เขียนแน่ๆพ่อวิ่ง0กับ1
วิ่งศูนย์ได้วิ่งศูนย์กับหนึ่งบน
อ่ะ เนี่ย
วิ่งสองกับเก้าล่าง
อื
หาตัวจับนี่คันว่าถือจังนี่ว่าถือจักเสียเลย
ม ครับคือ กี่งวด
ถ้าเลขสามตัวนี่มันจะเป็น
เลขสามตัวมีตัวไหนบ้างพ่อ
เลขสามตัวนะ
ครับ
เดี๋ยวเลขสามตัวที่จับไปเอาไปจับคู่เอาเองนะ
ครับ
เลขสามตัว
เขียนตรงนี้พ่อ อืม อ่า
มันมา370แต่ว่าเฮาไปตัวเอาเอง
เลข อ
ตัวเอาจับืบวกกันเอาเอง
ม ครับเอาเบิกทรัพย์เขียนหน่อยนะมัน
370เลข
<laughs> เลขสามตัว 370
เออ
แต่
ฝันดีบ่พ่อ
ว่าเลขนี่คือว่าเลขนี่ มันสิเป็น307 370นี่แหละเลขบ่เกินนี้หรอก บ่เกินนี้
อืม
สวัสดีเอาให้ได้เนาะพ่อเนาะ
มันจะได้ว่าเลขเจ็ดนี่ ถ้าเรียนได้ลดล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลขงวดนี่ หาตัวมาจองเนี่ยเอาเงินก้อนก็ได้
เออมั่นใจบอกพ่อ
เจ็ดบนแน่ๆเลขงวดนี่
ว่า
อยู่ท้ายหมู่ความนั้นเลขอ่ะ
อืม มั่นใจไหมครับรุ่นงวดนี้
เรียกว่า มันใจล้านคัก ตัวเดียวคอรอได้เลขเจ็ดนี่
เมื่องวดที่แล้วหลุด
งวดที่แรกนี่มันมา9กับ0เขาจับผิดนั่นว่า
อ๋อจับผิด
เลขที่ว่ามันออกมานี่มันออก 96 7890มันว่าล่ะ
ครับผม ครับ
มันมา9กับ0เขาจับผิดเขาไปซื้อ09กับ06มันบ่เข้า
อืม อืม
ตายซะ
ครับงวดนี้ไม่ผิดแล้วว่า
งวดนี้บ่ผิดเลข7 ล้านเปอร์เซ็นต์ในเลขมัน
อืมจับคู่คือตัวไหนพ่อ
จับกูก็มี01กับ07กับ17เลขสองตัวละ บ่ได้ซื้อหลายตัวเลข
001
ล่างนี่924เนาะเลขล่าง
เลข924นี่ติดล่างตัวนึง
ครับ
ถ้าเลขมันบ่ออก26มันจะออก86ทันทีเลข96นั่นแหละ
9626บ่
มันมีสองตัวแหละ
ก็มี07กับ17นะพ่อเนาะ
เพราะเลขมันสิติดมันอยู่นี่
86บ่พ่อตัวสุดท้าย
อืม
86ตัวกันมันคือ86 หาเดือนมานำกันหาเดือนมานำกัน
ครับสา มตัวก็370
370พอเลขมันเคยเป็นสามตัวเลขอยู่หลายเที่ยวว่าเลขสามตัวนี่พี่ได้บ่เนาะเลข
ครับ
บางหนึ่งนี่มันก็แม่นอยู่ดอกเพราะว่าคันเขาซื้อมันก็บ่ถือ เพราะเลขมันมาหา มันมา915อันมันน่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันออก 519ฮะ
29ก็แม่นบ่พ่อ 29
29 2กับ9มันจะเลขวิ่งเลขวิ่งล่างนี่
อืมเป็นเลขวิ่ง
2กับ4มันเป็นเลขวิ่งล่างนี่ คือเลขมันเดือดสองอยู่แหละเลขมันสองกับเก้าสองกับสี่มันเป็นเลขล่าง
ครับ คือ2 กับ 9นี่คือวิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ครับ
สองกับสี่กับวิ่งล่างเลขพ่อเลขนี่ถ้ามันเป็นหกมันจะเป็นอยู่ท้ายมือว่าเขากลับบ่ได้
โอ้ครับผม
เดี๋ยวเขาจะไปอวดดีว่าบ่กลับบ่ถึกดิ
ครับ
ถ้าเดี๋ยวพอจับผิดก็ผิดได้เลข
งวดนี้ไม่จับผิดแล้วใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าคือว่ามันบ่จับผิดงวดก้อนนี่จับ4 3 3 4เลขล่างโอ้ยมาสี่ เอ้ยไก่แต่นี่แม่จับสี่แล้วเนาะเลขเนาะ
ครับผม
เขาจับ4 3 3 4แล้วเนี่ย
เออเอา
ออกยากได้สิ
เขาว่าเลขสามมาเนาะเลข
ดูเลยพ่อ
อืม
มันละ
สำรวจดูพ่อถือบ่บัดนี้
ไหนพ่อจับให้ดูหน่อยพ่อเออสำรวจได้ถูกไหมครับพ่อ
เพราะว่าเลขคนหนึ่งเขาว่าจริงสามเนาะเขาจับ
ครับ
อืม
4 3ด้วยแล้วเลขเห็นไหมล่ะ
จ้า
อืมพ่อจับนิ่งๆเลยพ่อ
เอาแค่เลยมีเด็กวิ่งก็พ่อเดี๋ยวเขียนเด็กวิ่งใส่ก่อนวิ่งยังก็พ่อ
เลขวิ่งนี่อยู่บนนี่เด้อถ้ามันบ่ผิดนี่ที่บอกจะฟัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขียนไว้
จ้าจ้า
6 7 8 9นี่ติดบนตัวหนึ่งติดบ่พลาดจักเสีย
มีตัวใดก็ค่ะ
6 7 8 9ติดบนตัวหนึ่ง
วิ่งสี่ตัวเลยเหรอพ่อ
หก
เพราะว่าเลขนี่มันติดตัวหนึ่งของบนอยู่นั่นแล้วนะ
เจ็ด แปดบ่
8 9เลขนั่นสี่ตัวล้านเปอร์เซ็นต์เลย
กับเก้า อืมจับคู่ใส่กัน
เด็กวิ่ง
เลขวิ่งเลขวิ่งบนดิแต่
ได้
บน
ว่าที่ลงล่างก็มีตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะหรือจะไหนบุ
อืม
หลักสิบหรือหลักหน่วยพ่อบอกได้ไหม
พอเลข สงสัยมันจะเป็นหลักหน่วยมันเคยเป็นหลักหน่วยมาหลายงวดแล้วเนี่ย
โอ้
เพราะฉะนั้นซื้อ07กับ17
คือ
สูตรนี้พ่อผัด
6 7 8 9นี่ส่วนมา
เพราะว่าเรียกมาสั่น
กมาหลักหน่วย
เขาจับศูนย์กับหนึ่งไปได้
พ่อจับใส่
ครับ
เนี่ยเขาจับศูนย์กับหนึ่งไปได้เรียก
ค่ะ
ครับ
6 7 8 9
ค่ะเป็น
อยู่หลักหน่วย
เพราะว่าเรียกมันติดตัวหนึ่งงวดนี้มันมา6
แนวทาง
7 8 9จังสิ มันจะเอาเลขศูนย์กับหนึ่งไปได้นะ
ครับ
อืมสูตรคำนวณเนาะ
ครับผม
สูตรคำนวณ
ค่ะเนาะ พ่อนี่คำนวณมาโดนแล้วสูตรนี้
ซื้อวัดเลยเลขตัวนี้สี่ตัว
อืม
มันอาจจะเป็นไทยก็ได้ถ้ามันลงล่างนี่คือเป็นหกเรื่อง
ครับ
อืม
แต่ลงล่างมันจะเป็นหกทันทีเลยเลขตัว
คือ
งวดนี้
อืม
นี้สี่ตัว
มั่นใจ
สี่ตัวนี่คือที่บนแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
แน่นอน
แนวทางของพ่อสมปอง
ครับ
งวดนี้
เป็นผ้าผ้ากับผ้าใจอยู่นี่ ให้ผ้าอยู่นี่เลยเลขขนุนนี่ที่ตัวมันบ่ถือ
<laughs> โอ้
เอา
เลขฟ้าผ้ากับว่าตาย ว้ายเว้าเป็นตาย่านแท้บัดนี้
ถ้าผู้ที่ตัวนี่เทวดาซื้อก็บ่ถือเลขอยู่บน
<laughs> เทวดาซื้อก็บ่ถือ บ่ถือแล้วเพิ่นบ่ซื้อเลขเนาะเทวดา
นั่นแหละเพราะว่าเลขมันเป็นลักษณะนั้นเรื่องนี้
โอ้ครับผม
พ่อมั่นใจคักเลยงวดนี้
สี่ตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
ขั้นแขวเลยบ่
สี่ตัวนี่มั่นใจครับมาบนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เลขวิ่งเนี่ยนะ6 7 8 9หลักหน่วยด้วย
แต่ว่าสงสัยที่เป็นหลักหน่วยเพราะว่าเลขมันเคยเป็นหลักหน่วยมันก็มา6 7 8 9 6 9นี่เรียก
อืม
โอ้
มันออก19อยู่ดีนะ6 7 8 9มันก็ออก96นี่แหละมันเป็นหลักได้ก็ได้ดอกกลับบ่
ครับ
เพราะว่าเลขมันมาเคยมาทุกงวดโอ้เสียใจเด้
ศูนย์แห้ง
มักศูนย์เนาะเขาว่าเลข0กับ8เลย
เออพ่อเลยนวลซ้ำ
09นี่กับ06นี่กูจะว่า
เออ
อืมพอได้จับ
จับ 06กับ09ออก
ผิด
ศู
19กัน
ศูนย์อะไร
ศูนย์ใด คันจับใส่หนึ่งนี่เข่าเลยได้อเนาะ
โอ้ยตายใช่ไหม
เออ
ว้ายแต่ว่าเรียกลางกับแม่นอยู่ดอกเขาจริงลางอยู่เขาว่าเขาเรียกได้สามมาไปเห็น เจ้าของสามมากับสี่สี่รวดแล้วมันพลาดอยู่บ่วะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อสมปองนะครับผม ครับตัวเลขมี 0717 นะครับผมล่าง มี 9626 8629 นะครับผม ครับส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนนะครับหลักหน่วยนะครับมี 6 มี 7 มี 8 มี 9 นะครับ FC ครับผมพ่อสมปองนะฮะ ครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแนวทางของพ่อสมปองครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ